ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพังอุ้มบุญ
สวัสดีครับ
พูดเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวกระดิ่งใส่ให้ลูกสาวครับ นี่สิเอากระดิ่งใส่ให้น้อง
เสริมความงามให้น้อง
ครับ
เฮ็ดกระดิ่งให้น้อง
กระดิ่ง
ตัวก่อนไปทางใด
มันเพิ่นเอาไปแล้ว
ตัวก่อนเพิ่นเอาไปแล้ว
ของ
ตัวก่อน FC เพิ่นเอาไปเพิ่นว่าอยากได้ไปไว้ใส่เฮียนเพิ่นว่าใส่บ้าน
ตลาดค้าร้านขาย
กระดิ่งเรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์
กระดิ่งของน้องอุ้มบุญ
เรียกเงินเรียกทองครับ อะไรสนใจก็ ทักไปเลยครับเด้อ เฮ็ดไว้ให้ ได้ไหมครับ
ใส่
เป็นเชือก ว่าทางนี้ก็จะเป็น กระดิ่ง ให้น้อง
จะใส่ให้น้อง
ไปละ อยู่บ่นี่ อยู่กับมัดอีกเลย ทางนึงที่ ถอดออกได้ เป็นเฮ็ด ไว้ อันนี้เลยมาตรฐานเลยทางนี้ บ่หลุด
กระดิ่งทอง
กิ่งทอง
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองเพิ่นนะ
ดังดี กริ๊ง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  เดี๋ยวใส่ไฟจังหน่อยก่อน ใส่ไฟก่อน
น้องเขาเคยใส่เล็กๆก็สิบ่ชินดอก ใส่ไปเรื่อยๆเขาก็ชิน ฟังเสียง
ไปแล้ว น้ำไปกัน
มันเป็นอย่างมันห่อนแห้ง <laughs> มันห่อน
ห่อนห่อนห่อน
อันนี้พ่ออูดไปทางใดมา
ตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย
อ่ะใส่กระดิ่งลองกัน
ตัดอ้อยแต่เช้า น้ำบ่ทันได้อาบเลยนี่ชุด
จะอาบ
ใส่โชว์เบิ่งจักหน่อยเบิ่ง
ฮะ
โชว์เบิ่ง
โชว์แบบไหน
เออ
นี่ดิ
เออกระดิ่งเรียกทรัพย์เขาบอก
ใส่ได้นี่ ใส่ลายจังสิ
ใส่ไหลหลาพุ่นนี่หลาอยู่พุ่น
อย่าต้องพูด
ลูกสาว อุ้มบุญ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออมาเร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วพ่อใส่กระดิ่งให้ พ่อใส่กระดิ่งให้
มาลามาคนเก่ง มาคนเก่งเออ เอาละ มาเลยมา มึงมา มามา กล้วยเอา ครับนี่กระดิ่งของน้องครับท่านใดสนใจก็ เลือกได้เลยครับเด้อ ของใหม่ของใหม่
คนเพิ่นเอาไปบางหันเพิ่นก็ว่าเพิ่นมีโชคอยู่ ว่าได้กระดิ่งน้องไปแล้วมีโชคเพิ่นว่า
ถึงเลขบ่แม่นติ
จัก อยากสิมีโชคอีหยัง เราบอกแต่ว่ามีโชค
งานบ่
ย่านอยู่
เห็นบ่ขับพ่อน้อง
เออพอดีนะบ่หลุดดอก ดึงออกบ่แม่นก็สิดึงออกได้ติ
ได้ นี่แหละว่ายางตำขาดังดี กองแวงกองแวงกองแวง งามบ่
งามอยู่ อาจสิยาวออกยาวนิดนึงบ่ เนาะ
นี่ล่ะมันบ่ได้ดอก ยาวก็มีอันดอกคันนี้มันก็สิจ่อแห้งโพด
อาจสิแน่นคอเนาะ
โอ้
ลมดี เหตุการณ์ปกติลมเดินแล้ว ถ้าลมบ่เดินนี่ผิดปกติ
ผิดปกติครับ ปกติแล้วครับวันนี้ งามแล้ว มันงามที่จะได้ก็งามเนาะ ใส่อะไรก็งามไม่เวิร์ด
ออกย่านนิดนึง
ท้องครับ ย่านบ่
ย่าน
ย่านครับ ธรรมดาแหละเนาะ
แต่ก็พอดีแล้วว่า
ก็บ่ให้คาบหลายคาบหลายก็ พี่ก็สิบ่นี่อีก
แน่นคอ
แน่นคออีก นี่พอดี เพราะว่า ถ้ายามนอนมันก็ ท่อไอ้ข้อก็สิ แน่นข้อ
แน่น สิแน่นคอ
อยู่กำลังงาม ไว้หลับ ครับแกมปอง เอ้ย คนงามเอ้ย เดี๋ยวไป ฮะ กินน้ำไป
น้ำมาให้กินแน่ ให้กินแต่เช้าแล้วล่ะว่า
เฮ้ยเป็นยังไงสั่น
นั่น
เอ้ยจะใส่กันเลย โอ้ย เดี๋ยวน้ำให้กินก่อน
เฮ็ดนี่หยัง จับกระดิ่ง เอาสั่นเบิ่ง
พอดีเลย กำลังงาม ไก่กะจักมาเวฟเฟียอย่างเด็ก
ไก่อยากกินกล้วยนี่แหล้ว
เอาละเอา
อยากกินน้ำแล้ว
น้ำไปเลย
สาวสวยบ้านตะกัง
ข้าไปกินบ่อื่น
ลืมดอกไม้ตัวละใส่ให้
โอ้ยดอกไม้บ่ใส่กับงามบ่ละ เนาะอีหล่า งาม แพงแพง ทำแพงเอ้ยทำแพง
สิซ้ำพ่ออูดละ
หัวแล้ว
สิเติมหัวพ่ออูดแล้วเคียงคอแล้ว
โอ้สมหัวละ แค่อึกพอ ไปแล้วนี่
ฮะ
แค่อึกเลยนี่
เชียงเอิก
เฮ้ยเหี้ย
กินน้ำดีแท้ ให้กินไปแล้วได้ถังหนึ่งว่างั้น
กินอีก เวลาได้พอไปให้อีก กินให้อิ่ม คนงาม อีกบ่ อีกบ่นี่
อิ่มแล้วนี่ นี่แหละ
เออ กินกล้วยหลาย น้ำเนั่นหวาน้ำถังบ่อยาก เอา
ก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญ เป็นเสื้อ เป็นกระเป๋า เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ เป็นตะกรุด ก็เป็นกระปุกออมสิน รายได้เล็กๆน้อยๆ พอได้ค่าอาหารให้น้อง แล้วก็มีโครงการปลูกบ้านให้แม่ฟ้าใส พอได้เก็บสะสม ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ทางช่องพังอุ้มบุญ เป็นกำลังใจให้อุ้มบุญกับแม่ฟ้าใส สวัสดีค่ะ